รถ Honda Accord ปี 2013 เครื่อง 2.0 เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Honda เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นค่ะ ช่างจับเกจวัดค่าการทำงาน จับเกจวัดค่าการทำงานค่าเกจตกศูนย์ค่ะ ภายในระบบมีน้ำยาแอร์น้อย ในรถอุณหภูมิอยู่ที่ 32 องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 26 องศาค่ะ รถผ่านการใช้งาน 152379 หรือ 152,379 กิโลเมตรค่ะ รถตอนนี้ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ 22 องศา สปีดพัดลมอยู่ที่ 4 ขีดค่ะ ตัวสปีดพัดลมออกครบค่ะ ในระบบไม่มีแรงดัน ตอนนี้พัดลมไม่ทำงานทั้ง 2 ตัวค่ะ คอมแอร์ด้านล่างก็ไม่ทำงานค่ะ เราจะปล่อยน้ำยาแอร์เข้าในระบบค่ะ
นี่ตกประมาณ 130 อะ 34
พอในระบบมีแรงดัน เดี๋ยวตัวพัดลมและคอมแอร์ทำงาน เสียงคอมแอร์ทำงานมีเสียงดังค่ะ พัดลมทั้งสองตัวทำงาน speed 1เบาๆค่ะ เติมน้ำยาแอร์เข้าในระบบ 3 ขีดค่ะ ด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ 150 ค่ะ อุณหภูมิภายในรถลงมาได้อยู่ที่ 12 องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 27 องศาค่ะ คอมแอร์ตัดที่ 8 องศาค่ะ สายน้ำยาแอร์จากคอมเข้าแผงมีคราบค่ะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์นี่คือเสียงเครื่องยนต์ค่ะ เปิดแอร์ค่ะ
แอร์เย็น
เปิดแอร์คอมดังค่ะ
คือ
ปิดแอร์ค่ะ
เสียงเครื่องยนต์ พอเปิดแอร์
เปิดแอร์ค่ะ
คือ
รถ Accord ช่างลงมือถอดภายในรถค่ะ ช่างดึงตู้แอร์ออกมาค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ค่ะ ตู้แอร์ก็จะเป็นเชื้อรานิดหน่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวช่างจะได้นำตู้แอร์ไปเช็ครั่วค่ะ ตู้แอร์ของรถ Honda Accord ช่างถอดออกมาก็จัดการนำมาเช็ครั่วค่ะ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวให้ช่างจัดการล้างความสะอาดภายนอก และเปลี่ยนตัว expansion valve ใหม่ค่ะ ช่างลงมือรื้อภายนอกค่ะ ก็จะรื้อคอมแอร์ ถอดสายพานออกมาก็จะเห็นสภาพสายพานแตกค่ะ
ดู
ดูใกล้ๆค่ะ สภาพสายพานร่องลึกแตก ช่างถอดคอมออกมาค่ะ ช่างถอดคอมออกมาจัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมค่ะ มีน้ำมันคอมออกมานิดหน่อย ก็สีน้ำมันคอมที่ออกมาก็จะออกเป็นสีเหลืองๆค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกค่ะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Honda Accord ค่ะ
เราเข้ามาเช็คเดี๋ยวเราดูเบื้องต้นว่ามัน
คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ
ดังเกิดจากพัดลมตัวซ้ายตัวขวา เนาะ
ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ช่างจัดการล้างความสะอาดให้ค่ะ
เดินเลย
ช่างจัดการอัดเช็ครั่วสายกลางค่ะ เจอสายกลางรั่วชัดเจน
ปล่อยมา
ช่างจัดการล้างระบบภายในชุดสายน้ำยาแอร์ค่ะ
อย่ารุนแรงนะ แปรงถุงดีๆ เอาละติดแปรงถุงดีๆโซ่ ส่งมาให้เราดู
ช่างจัดการล้างระบบภายในแผงน้ำยาแอร์ค่ะ สภาพน้ำแรกที่ล้างออกมานะคะ ก็จะออกเป็นสีเหลืองๆค่ะ เหมือนในน้ำมันคอมและในตู้ที่ล้างออกมาค่ะ ช่างจัดการล้างระบบภายในแผงให้ออกมาใสสะอาดค่ะ ช่างทำการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ค่ะ และจัดการฉีดล้างความสะอาดตู้แอร์ค่ะ ช่างจัดการอัดเช็ครั่วแผงแอร์ตู้แอร์หลังจากล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยค่ะ แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถได้ค่ะ ช่างจัดการเป่าฝุ่นความสะอาดแผงหม้อน้ำให้ค่ะ เซตอะไหล่เก่าและเซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ Accord ปี 2013 คันนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของสายน้ำยาแอร์จากคอมเข้าแผงก็คือสายกลางค่ะ สายด้านความร้อนที่ตัวเดิมมีการรั่วซึมรุนแรง นี่จะเป็นตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ คันนี้ก็ถอดคอมแอร์ออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม จัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่ค่ะ นี่ก็จะเป็นสภาพชุดคลัตช์ที่ถอดออกจากคอมแอร์มา คอยคัดนะคะ มูเล่หรือว่าตัวเรซินแดง นี่ตัวลูกปืนด้านในค่ะ ก็เริ่มไหม้แผ่นหน้าหมุดต่างๆเสมอกับเหล็ก ด้านล่างก็จะเป็นตัวชุดคลัตช์ใหม่ค่ะ ที่จะเปลี่ยนให้ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมและคันนี้มีล้างระบบภายในแผงแอร์ตู้แอร์ชุดสายน้ำยาแอร์ค่ะ จะได้เติมน้ำมันคอมใหม่คำนวณน้ำมันคอมตามสเปคที่ติดไว้ที่ก้นคอมค่ะพร้อมกับเปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ให้1ตัวตัว Expansion Valve นะคะก็จะแนะนำเป็นทุก 60,000 โลค่ะตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์นี่ก็จะเป็นตัวเก่านี่จะเป็นตัวใหม่ที่เปลี่ยนให้ก็เลือกใช้อะไร Honda ค่ะ มีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้1ชิ้นนี่จะเป็นสภาพกรองแอร์เก่าค่ะซึ่งกรองแอร์ก็จะเป็นแบบตัวบ้างแล้วก็อุดตัน ตัวกรองแอร์ใหม่ที่เปลี่ยนให้ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter สามารถกรองฝุ่น PM ฝุ่นละอองขนาดเล็ก 2.5 ได้ดีค่ะ และตัวใหม่ก็จะเป็นกรองแอร์แบบ T ค่ะ และมีเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ใหม่ให้1ชิ้นค่ะก็ตัวไส้กรองไดเออร์ตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก 30,000 โลค่ะนี่ก็จะเป็นสภาพตัวไส้กรองเก่าค่ะที่ถอดออกมาจากกระบอกข้างๆแผงแอร์ พร้อมกับเปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อของระบบแอร์ตัวลูกยาง O-ring ทางร้านรับประกันกรณีรั่วซึมให้นาน1ปีค่ะ และที่สำคัญที่ช่างแจ้งนะคะก็คือตัวสายพานค่ะที่ถอดออกมาก็จะเจอว่าสายพานแตก ทางเส้นค่ะและรองสายพานลึกตัวสายพานแข็งนี่ก็จะเป็นสายพานใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ ตัวสายพานใหม่ที่เปลี่ยนให้ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Honda ค่ะ ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Honda Accord ปี 2013 คันนี้ค่ะ ช่างจัดการติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้เรียบร้อยค่ะตัวนี้ก็จะติดเป็นตะแกรงแบบนี้ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกได้ปกติค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้แอร์ที่ถอดออกมาช่างก็จัดการ ล้างความสะอาดฝุ่นที่เกาะออกให้พร้อมกับเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำที่ หมดสภาพนะคะตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้านในก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ คอมแอร์ของรถ Honda Accord ช่างจัดการประกอบชุดคัดแอร์ใหม่เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่พร้อม UV ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะรถ Honda Accord ปี 2013 เครื่อง 2.0 คอมแอร์ตัด คอมแอร์ทำงานคอมแอร์ทำงานไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ค่ะเครื่องยนต์เดินเรียบ คันนี้ด้านหน้ารถก็จะมีถอดแผงแอร์ออกมาล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกข้างๆแผงให้1อันค่ะ มีเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์จากขอบเข้าแผงให้1เส้นและชุดสายน้ำยาแอร์แป๊บน้ำยาแอร์เส้นอื่นๆจัดการล้างระบบภายในเคลียร์น้ำมันคอมเก่าออกทิ้งค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนชุดพัดแอร์ใหม่ล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกนำไปเช็ครั่วไม่รั่วจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่ตามสเปคค่ะ และมีเปลี่ยน ตัวสายพานใหม่ให้1เส้นค่ะ คอมตัด
ตอนนี้เอานี่ของเอานี่
คอมทำงานเสียงการทำงานของคอมแอร์ดีกว่าตอนแรกค่ะดีกว่า ตอนก่อนถอดซ่อมค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อของระบบแอร์ทุกข้อต่อค่ะตัวลูกยาง O-ring ทางร้านก็รับประกันกรณีรั่วซึมให้นาน1ปีค่ะ เดินเบาเปิดฝากระโปรงรถอยู่ในร่มค่ะด้าน low อยู่ที่30 high อยู่ที่175ค่ะถือว่าความร้อนแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่7องศาอุณหภูมิรอบๆหน้าห้องเครื่องยนต์อยู่ที่39องศาค่ะ ภายในรถก็จะมีถอดตู้แอร์ออกมาเช็ครั่วไม่รั่วจัดการล้างระบบภายในล้างความสะอาดภายนอกเปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้1ชิ้นค่ะพร้อมกับติดตะแกรงกันหนูกันแมลงกันเศษใบไม้เข้าในรถให้ด้วยค่ะ ตอนนี้ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่ low speed พัดลมอยู่ที่4ขีดค่ะความเย็นที่วัดออกจากช่องลมได้ก็อยู่ที่ 7-8 องศาค่ะ ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมาดำค่ะและเศษปูนเศษดินที่อุดตันแผงหม้อน้ำและแผงแอร์ค่ะ